ศูนย์อุตสาหกรรม วีเม็ท ในเขตกวนหยุนทางภาคตะวันออกของจีน ได้ชื่อว่าเป็นเมืองวิกตอเรียซีเคร็ตและเป็นศูนย์กลางการผลิตชุดชั้นในสตรีแบบเซ็กซี่ที่ส่งออกไปยังอเมริกาและยุโรป อุตสาหกรรมผลิตชุดชั้นในที่เขตกวนหยุนรุ่งเรืองขึ้นส่วนหนึ่งเป็นเพราะนโยบายยกเว้นภาษีของรัฐบาลสหรัฐ และการลดขั้นตอนการขอเอกสารนำเข้าภายใต้กฎเกณฑ์ที่เรียกว่า De Minimis รวมทั้งการเติบโตของเว็บไซต์อีคอมเมิร์ซของจีนที่เน้นขายสินค้าราคาถูก เช่นชีนและทีมู ซึ่งนำไปสู่การเติบโตของตลาดมืด เช่นการลักลอบขายยาเฟนทานิลจากจีน ความพยายามของรัฐบาลโจไบเดนที่ต้องการอุดช่องโหว่นี้ รวมทั้งนโยบายขึ้นภาษีนำเข้าของโดนัลด์ทรัมป์กำลังคุกคามภาคการลงทุนและชีวิตของผู้คนนับล้านคนที่กวนหยุน ซึ่งส่วนใหญ่ทำงานโรงงานขนาดเล็กที่ผลิตสินค้าราคาถูกและใช้แรงงานสูง โดยเฉพาะในอุตสาหกรรมสิ่งทอของจีน